รู้จักฟิล์มกรองแสงไฮคูลไหมคะ
อ๋อไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จัก
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะใช้อยู่ค่ะใช้อยู่2คัน
ฟิล์มกรองแสง ไฮคูลอ๋อรู้จักค่ะ
รู้จักครับใช้ดีชอบครับ
รู้จักครับมันต้อง 4-5 ปีแล้วครับแต่ใช้นานๆแล้วก็ยังดีอยู่
รู้จักครับ
ฟิล์มไฮคูลฟิล์มรถใช่ไหมครับ
รู้จักอะไรนะ
ฟิล์มรถยนต์ไฮคูล
โอ้ไม่มีรถยนต์ ขี่แต่ซาเล้งก็เลยไม่รู้จัก
ไฮคูลผู้นำทางด้านนวัตกรรมในการสร้างสรรค์ฟิล์มกรองแสง เพราะเราตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานของผู้บริโภค การันตีด้วยความไว้วางใจจากผู้ใช้จริง และด้วยคุณภาพที่ยึดมั่นมามากกว่า 40 ปีทำให้เรามีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 2,000 ราย ทำให้เรามียอดการติดตั้งสูงเป็นอันดับหนึ่งและครองใจผู้บริโภคมามากกว่า 20 ล้านคันทั่วประเทศ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะนุกยืนอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะวันนี้เราจะมาเยี่ยมตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเราในจังหวัดภูเก็ตนะคะเริ่มต้นที่ร้านนี้ค่ะภูเก็ต เซลบายกรุ๊ป 88 ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะนุกยืนอยู่ที่หน้าร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเราในจังหวัดภูเก็ตนะคะสวัสดีค่ะพี่ศักดิ์
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่โอ้โหวันนี้ได้มีโอกาสแวะมาภูเก็ตเลยแวะมาหาพี่ศักดิ์ก่อนเลยเป็นยังไงบ้างเป็นตัวแทนจำหน่ายมากี่ปีแล้วคะ
23 ปีแล้วครับ
23 ปี
ตั้งแต่เปิดร้านเลย
โอ้โหตั้งแต่เปิดร้าน 23 ปีแล้วค่ะในร้านโกศักดิ์ขายอะไรบ้างของไฮคูลคะ
มีตัว Black Knight
Black Knight ค่ะ
ครับ
Blue Alpha
Blue Alpha แล้วก็จะมีตัว Master
Master ด้วย
ครับแล้วก็คุณภาพของไฮคูลส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็จะรู้จัก
โอ้โอเคค่ะ
มานานแล้วเพราะว่าเราขายคูมานานเดี๋ยวส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำที่อยู่มานานนะครับก็จะมาเปลี่ยนฟิล์ม ครับถ้าเกิดว่าร่อนอย่างเงี้ยเราก็จะเคลมให้เพราะเรารับประกันได้7 ปีแต่บางครั้งว่าเกิดจากการใช้ของลูกค้าเราก็จะเคลมให้นะครับแล้วพอรับประกัน7 ปีแต่ส่วนใหญ่จะน้อยมากไม่ค่อยมีครับ
ค่ะต้องบอกว่าถ้าเข้ามาที่ร้านภูเก็ตเซลบายกรุ๊ป 88 เนี่ยคุณผู้ชมนอกจากมีประดับยนต์มีติดฟิล์มมี car care ที่นี่มีคาเฟ่ด้วย
ร้านภูเก็ตเซลบายกรุ๊ป 88 ตั้งอยู่ตรงที่แยกบางใหญ่เลยเซ็นทรัลมานะครับเชิญชาวภูเก็ตทุกคนมาใช้บริการนะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นลด 50% ของฟิล์มไฮคูลแล้วก็แถมล้างที่จุดพุ่นให้ด้วยครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้นะคะ คือเนื้อหาที่เรานำมาฝากกันจากจังหวัดภูเก็ตค่ะสำหรับคลิปหน้าเราจะไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อส่งกำลังใจให้ทีมงานนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
แต่ว่าก็คือเห็นเป็น hikool ก็เลยยังไม่ได้ถามว่ารุ่นไหนแล้วตัดสินใจ
ข้างในมันใสแต่ข้างนอกมันมืดหมดเลยนะใช้ดีชอบครับ
มันต้อง4-5 ปีแล้วครับแต่ใช้นานๆแล้วก็ยังดีอยู่ครับคุณภาพดี